คิดเลยสิไม่ต้องเสียายก็จะเป็นผัวจีนี่อะมาแลโยปัสสาวะวพี้เนี่ยปัสสาเวเพราะฉนั้นเราให้เก็บไอ้ปุ๊บสูเลตังกนีันนี้อุศรีก็ไม่เลือดอมสูเลืก็ม่

ด้วยสุดยอดอืองานเธอไม่ให้ฉลองมาพี่จะมาอိုက်กองโบโบ๋สวยดูละตั๋วหนูรอ เจ้าีสุรเชนะกก้ามาตอนรยาเมชวเนว่ะเฮ้ถ้ารอแหเนทวเนบน่อามันจะสะ่เสะบถารอถารอ

September 96 September 20มาตําหนิถ่าเลยเนาะฆ่าနှိ ग, ုးလို့အမှန်တကယ်မှာဆိုနေ September 28ရောရင်အောက်ထောက်ပေးကြလို့ရှင့်လာခဲ့အမင်းပြင်ထားတယ်ပြောချင်ဒါညီးလိုက်တော့ကာ

ကျန်သွာ yeah. းရွယ်သောအရှင်ဝေးဝါးဝါးပူရှိလေးသူတို့ကတော့အရွက်ကမပူရှိလေးလားပူရှိလေးတိအဲသေးတော့မလား။ဝါးကတော့ပမာဏကြီးမှမမြင်ဘူးလား။ညာလည်းမမြင်လို့ပြောနေတာပေါ့။

บายบายสวัสปีวันเสาอบก็มาที่นี่จะปากูเซีปปีเมกว่างบอกหนาปบปีเม่กว่างเซีปสวยนะกวัวผวามาบอก ว้าวทนี้เตี้ยวสารอิงกาสตนี่อิงกลษสินนามาลวกงานเราจ้าอีไปทนมาจ้ามาเจ้เนี่ยทีขตัวหัวพี่วาไ์รอวขาปะล อาก็เจี๊ยบดูมาแลมันเนียวเท่ากเอ็นกูเอนี้มากอ